กะว่าจะเอามาใช้ขนเข้าพื้นที่ตอนฝนตกหรือถนนเปียก แต่มันก็ใช้ได้ดีและสะดวกแทนรถดัมเปอร์ได้เลย บรรทุกหนักก็ได้ กระบะก็กว้าง แถมยังซอกแซกเข้าพื้นที่ได้ง่าย แคบ และช่วงตัวรถเนี่ยไม่สูงครับ สามารถมุดได้ อย่างพื้นที่หน้างานก่อสร้างแบบนี้ครับ ที่ผ่านไประยะหนึ่งก็จะมีการขึ้นโครงสร้างต่างๆทำให้พื้นที่ทำงานเนี่ยมันแคบลงครับ รถเนี่ยอาจจะเข้าพื้นที่ไม่ได้แล้ว บรรทุกส่งของไม่ได้ ก็อาจจะใช้รถบรรทุกตีนตะขาบตัวเล็กหรือรุ่นที่เหมาะสมเนี่ยสามารถเข้าไปขนถ่าย หรือส่งอุปกรณ์ต่างๆที่มีน้ำหนักมากเนี่ยเข้าพื้นที่ได้ง่ายครับ และอย่างการเลี้ยวในที่แคบแบบนี้เป็นการบิดตัวเนี่ยช่วยอำนวยความสะดวกในการเข้าพื้นที่มากขึ้นไปอีก ในพื้นที่ที่จำกัด เพราะอย่างรถบรรทุกตีนตะขาบทีเล็กในรุ่น สาม ตันตัวนี้เนี่ยมีความกว้างตัวรถเพียงหนึ่งเมตรห้าสิบห้าเซนติเมตรเนี่ยซึ่งถือว่าแคบกว่ารถกระบะมากถึง สามสิบเซนติเมตรเลยทีเดียว และยังบรรทุกหนักได้มากกว่าถึง สาม ตันเลยทีเดียว จะเป็นงานขนเศษวัสดุเคลียร์ขยะ หรือขนปูนขนดินขนหินขนทรายอะไรก็ตาม ก็ทำให้งานต่างๆเนี่ยรวดเร็วมากยิ่งขึ้นทำงานได้ต่อเนื่อง และหน้างานที่เปิดแบบนี้เนี่ยก็ไม่ต้องกังวลว่าฝนจะตกหรือว่าพื้นที่จะเละแฉะก็ไม่มีผลเพราะมันสามารถเข้าไปทำงานได้ ซึ่งถ้าเรามองดีๆเนี่ยมันเป็นรถขนถ่ายสำหรับงานในพื้นที่ที่ค่อนข้างยืดหยุ่นในระดับหนึ่งเลยทีเดียวเพราะว่ามันช่วยงานได้หลากหลาย หรือแม้แต่งานสวนหรืองานเกษตรก็สามารถนำรถบรรทุกตีนตะขาบทีเล็กเนี่ยไปใช้ได้ก็เช่นเดียวกัน แม้จุดเด่นของมันคือตีนตะขาบที่สามารถเข้าพื้นที่เละแฉะนิ่มและบรรทุกหนักสามารถเข้าไปในพื้นที่เหล่านี้ได้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่นั้นเพราะฟังก์ชันของกระบะที่ดัมเทได้เนี่ยเราไม่ต้องไปทำรถเพิ่ม ตัวกระบะเนี่ยก็กว้างไม่มีซุ้มล้อ และการบรรทุกที่สามารถรับน้ำหนักได้มากกว่ารถทั่วไป ก็ยังทำให้มันมีประโยชน์มากอยู่ในการใช้งานในพื้นที่สภาพปกติทั่วไป และถ้าอยากขนถ่ายหรือรับน้ำหนักได้ปริมาณมากๆต่อเที่ยวเนี่ยก็สามารถเลือกรุ่นที่รับน้ำหนักได้มากขึ้นอย่างรถอย่างรถบรรทุกตีนตะขาบรุ่น สี่ ตันตัวนี้ หรือจะเป็น ห้า ตันเราก็มีมีถึงรุ่น แปด ตัน และยังสามารถสั่งได้หากต้องการรุ่นที่ใหญ่กว่านั้นเป็น สิบ ตันหรือ สิบสอง ตัน หรืออาจจะเลือกเพิ่มจำนวนรถเป็น สี่ ตัน สอง คันหรือว่า หก ตัน สอง คัน ก็แล้วแต่การวางแผนและหน้างานของเรา สามารถทักสอบถามเข้ามาลองดูและลองขับรถบรรทุกตีนตะขาบทีเล็กได้ทุกรุ่น ทักเราได้เลยทีเล็ก